สมัยครั้งพุทธกาลท่านไม่ได้ฟังมากทุกวันทุกวันเหมือนกับเรานะ บางแห่งพระองค์เสด็จไปครั้งเดียวสอนแล้วพระองค์ก็ไปสอนที่อื่น ก็เรียนเอากรรมฐานเท่านั้นไปบริกรรมภาวนา ซ้ำๆซักๆอยู่ตรงนั้นจิตไม่ฟุ้งซ่านไปไหน อยู่ในเท่าที่เรียนได้เท่านั้นจนเกิดความสงบความวิเวก ได้รู้ธรรมเห็นธรรมขึ้นมาไม่ได้ไปท่องบนมาจากไหน มีผู้ได้แตกฉานปฏิสัมภิทาญาณจนมากมาย ฟังครั้งเดียวคราวเดียวหรือ ฟังสองสามครั้งก็ตามเวลาปฏิบัติจริงๆแล้วก็เรียนเอากรรมฐาน ท่องเอากรรมฐานเกสาโลมานะขาทันตาแล้วก็ไปท่องไปภาวนาก็ได้สำเร็จ เราหาแต่อาจารย์หาแต่ธรรมะ อยากฟังมากๆอยากได้ยินมากๆได้ความรู้มากๆเนี่ยโบราณท่านว่ารูปรู้มากยากนานเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นนะ รู้มันก็ฟุ้งซ่านมันออกไปก่อนออกไปรู้ก่อนจิตยังไม่เป็น ออกไปรู้โน่นรู้นี่อย่างนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นไปเลย กิเลสมันล่อออกไป ไม่ให้เห็นรากเหง้าของมัน ไม่เห็นรังของมัน เลยไปเอาแต่สัญญาเอาแต่อารมณ์ความจำได้มาเป็นความรู้ สัญญามันก็อยู่ในไตรลักษณ์เรียกอนิจจังทุกขังอนัตตาเราก็ไปได้แต่อนิจจังได้แต่ทุกขังได้แต่อนัตตา อยู่ตลอดไปไม่พ้นจากทุกข์ภัยในวัฏสงสาร ถ้าเอาจริงๆแล้วมารวมอยู่ในใจอันเดียวไม่ต้องหา กำหนดอยู่ตรงนั้นแต่อย่างเดียวอย่าไปอยาก เห็นอยู่ตรงนั้นเกิดตรงนั้นดับตรงนั้น รู้ตรงนั้นเห็นตรงนั้น ประตูเดียวเท่านั้นนะมรรคผล เกิดในมโนทวารแห่งเดียวไม่ได้เกิด ทางตาทางหูทางจมูก เกิดในทาง มโนทวารอย่างเดียว ด้วยจิตนั้น สะอาดหมดจดอย่างเดียวไม่เกิดจากวิญญาณอาศัยที่อื่น อาศัยมโนวิญญาณอย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายจดจำไว้ให้ดี นำไปประพฤติปฏิบัติ ฝึกหัดอบรม ทำสม่ำเสมอ ให้สมควรปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง เราก็จะได้ประสบความสุขความเจริญ จากนี้ไปภาวนาต่อ สมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน